ประกันสุขภาพแบบควบการลงทุน สรุปให้ทุกคนฟังสั้นๆแบบนี้ครับ ข้อดีของประกันสุขภาพควบการลงทุนก็คือ เบี้ยที่จ่ายจะคงที่ตลอดอายุสัญญา ไม่ได้เพิ่มขึ้นตามช่วงอายุ ไม่ได้เพิ่มขึ้นตามการเคลม เหมือนประกันสุขภาพแบบปกติ หรือแบบจ่ายเบี้ยทิ้ง ซึ่งมักจะมีการเพิ่มขึ้นของเบี้ยประกันตามช่วงอายุที่ลงท้ายด้วยเลข 1 และก็เลข 6 สามารถให้สิทธิ์เราในการถอนเงินออกมาใช้ก่อนได้ ประกันสุขภาพควบการลงทุนเนี่ยเป็นโมเดลที่มาจากต่างประเทศ โดยต่างประเทศมีการกระจายความเสี่ยงในการบริหารพอร์ตสุขภาพให้มันหลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยจะมีการแบ่งเงินส่วนหนึ่งที่เราจ่ายในเบี้ยประกันสุขภาพแบบควบการลงทุนเนี่ย ไปลงทุนในบลจ.ที่บริษัทนั้นตั้งสำหรับ AIA เองเนี่ยครับก็มีการตั้งบลจ.ขึ้นมาเพื่อบริหารกองทุนสุขภาพในหมวดประกันสุขภาพควบการลงทุนโดยเฉพาะ ซึ่งถ้าพี่ๆเห็นนะครับประกันสุขภาพควบการลงทุนของ AIA เนี่ยเขาจะใช้ชื่อนะครับย่อตามหลังว่า UDR อันนี้เป็นตัวย่อนะครับ ดังนั้นวันนี้ครับถ้า เราเองต้องการบริหารความเสี่ยงจัดการนะครับเรื่องของเบี้ยประกันสุขภาพที่คงที่ตั้งแต่เริ่มต้น ผมแนะนำเป็นประกันควบการลงทุน แต่แน่นอนนะครับคุณก็ต้องเข้าใจในเรื่องของความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น อย่าลืมว่าประกันควบการลงทุนเนี่ยมีการเอาเงินไปไว้ในกลุ่มกองทุน ฉะนั้นมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แต่หากเรามองในมุมมองระยะยาวแล้ว ส่วนตัวผมหากคุณมีงบประมาณสามารถจัดสรรได้ก็ยังคงเชียร์ประกันควบการลงทุนอยู่ดีฮะ เพราะว่าหากคำนวณทั้งก้อนเท่ากันนะ หากคุณเริ่มจ่ายประกัน สุขภาพตอนอายุสัก 26 ปี ไปจนถึงอายุ 75 ปี ในแผนเหมาจ่ายสัก 5 ล้านเนี่ยครับ ประกันสุขภาพแบบเบี้ยทิ้งทั่วไปเนี่ยจะใช้เงินประมาณ 2,500,000 บาท แต่ถ้าเป็นประกันสุขภาพควบการลงทุนเนี่ยครับจะใช้เงินโดยเฉลี่ยเนี่ยครับประมาณ 1,500,000 บาท ซึ่งมันจะคุ้มค่ากว่าในระยะยาว และอย่าลืมว่าหากในอนาคตเนี่ยครับเรามีปัญหาทางการเงินเกิดขึ้น ตัวกองทุนที่ถูกบริหารโดยบลจ. AIA เนี่ยครับสามารถให้สิทธิ์เราในการถอนเงินก้อนนั้นเนี่ยออกมาใช้ก่อนได้ หากเกิดวิกฤตทางการเงินกับเราในอนาคต ซึ่งมันก็จะมีความยืดหยุ่นกว่าอย่างชัดเจน หากโจทย์ของคุณคือการมีประกันสุขภาพในระยะยาว แล้วไม่อยากแบกเบี้ยที่สูง เบี้ยหัวแตกตอนอายุเยอะ ประกันควบการลงทุนก็เป็นคำตอบเช่นกัน แต่อย่าลืมนะครับ ประกันควบการลงทุนต้องอาศัยความรู้ทางด้านการลงทุนในระดับหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยครับ เวลาที่ผมจะนำเสนอประกันสุขภาพควบการลงทุนให้ใคร ก็ต้องเช็คก่อนว่าเป้าหมายในการมีประกันสุขภาพเขาเป็นอย่างไร ความต้องการในการที่จะถือประกันสุขภาพนี้ไว้นานแค่ไหน ในระยะสั้นหรือในระยะยาว ฉะนั้นครับสรุปให้ง่ายเลย หากคุณต้องการมองความคุ้มครองในระยะยาว อยากจะมีกองทุนค่ารักษาพยาบาลโดยเฉพาะที่ใช้เงินโดยเฉลี่ยน้อยกว่า เลือกประกันแบบควบการลงทุนจะคุ้มค่ากว่าในมุมมองของผมนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับ จะเลือกแบบไหนล้วนดีทั้งสิ้น เพราะการมีประกันสุขภาพไม่ว่าแบบใดก็ตาม ย่อมดีกว่าการที่คุณต้องควักกระเป๋าจ่ายเองอยู่ดี วันนี้ไปแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ